ในที่สุดการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกม Free Fire ก็กลับมา และปีนี้รับรองว่าพิเศษกว่าที่เคยมีมา Free Fire World Series สองพันยี่สิบสาม จะมี สิบแปด ทีมจากทั่วโลกมาปะทะกันที่กรุงเทพ แต่ในครั้งนี้เราจะไม่แข่งกันเพียงรอบเดียวหรือ สอง รอบ แต่เราแข่งกันถึง สาม รอบ รอบน็อกเอาท์ รอบ Point Rush และสุดท้าย Grand Final เปิดฉากวันที่ สิบ พฤศจิกายนในรอบน็อกเอาท์ ประเดิมสนาม สิบแปด ทีมจะถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ หก ทีม แข่งขันทั้งหมด สามสิบหก แมตช์ ทั้งหมด หก วันใน สอง สัปดาห์ รู้ไหมหมายถึงอะไร มันจะยิ่งดุเดือด พลิกไปพลิกมาและตื่นเต้นสุดมัน ทุกทีมจะมีโอกาสเท่าๆกันในการโชว์ฝีมือเพื่อเข้ารอบ สุดยอด สิบแปด ทีมจาก แปด ภูมิภาคจะถูกแบ่งออกเป็น สาม พูล แบ่งไปตามอันดับที่เข้ารอบมาได้ และจับฉลากแบ่งกลุ่มออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม C ในแต่ละวันจะแข่งขันกันทั้งหมด สอง กลุ่ม วันละ หก แมตช์ โดยเรียงลำดับแผนที่ดังนี้ เกาะสวรรค์ แดนชำระบาป นิคมรกร้าง ทะเลทราย เน็กซ์เทอร่า และแผนที่สุดท้ายจะเป็นการสุ่มแบบวันต่อวัน เมื่อจบรอบน็อกเอาท์ หก ทีมจะต้องตกรอบไป ส่วนอีก สิบสอง ทีมจะเข้าสู่รอบถัดไป รอบ Point Rush โอเค และมันจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก รอบนี้จะไม่มีการคัดออกก็ตามชื่อรอบเลย ทั้ง สิบสอง ทีมจะต้องแข่งขัน สิบสอง แมตช์ตลอด สอง วัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เพื่อช่วงชิงแต้มตามการจัดอันดับในวันนั้นๆ โดยแต้มที่ได้มานั้นจะเป็นแต้มต่อในการแข่งขันรอบสุดท้าย Grand Final อันดับที่หนึ่งในแต่ละวันจะได้รับแต้มต่อ แปด แต้ม ในขณะที่อันดับสุดท้ายจะไม่ได้อะไรไปเลย นั่นหมายความว่าทุกทีมต้องใส่เต็มไม่ว่าแมตช์ไหนๆ เพื่อคว้าโอกาสในการคว้าแชมป์ในรอบสุดท้ายมากขึ้น และ สิบสอง ทีมสุดท้ายจะต้องมาปะทะกันอีกครั้งถึง หก แมตช์ในรอบ Grand Final ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สิบแปด ทีมจาก แปด ภูมิภาค สาม รอบ สอง สัปดาห์ แต่จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ครอบครองตำแหน่งแชมป์ของการแข่งขัน Free Fire World Series สองพันยี่สิบสาม ผู้ใดจะเป็นหนึ่งเดียวและคว้าเกียรติยศนี้ ติดตามให้ดี พฤศจิกายนนี้ที่ Free Fire World Series สองพันยี่สิบสาม ในกรุงเทพ